สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้เป็นพลังงาน random ของคู่ที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกัน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแบบนี้ด้วยก็ได้ค่ะ การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวมนะคะ ดูไปเป็นแนวทาง ดูไปเป็นไกด์ไลน์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับฟังรับชมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ พลังงานการไม่ไหลย้อนกลับ คิดมาก การคิดมาก หัวใจที่แตกสลาย เอาจริงๆแล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ย คนใดคนหนึ่ง นึกถึงช่วงวันเวลาเก่าๆนะคะ ที่ไม่สามารถที่จะย้อนคืนกลับมาได้ในตอนนี้ มีใครคนหนึ่งเอาอีกคนนึงออกจากหัวไม่ได้ หรือแม้กระทั่งทั้งสองคนเลยนะคะ เป็นการแยกจากที่มันมีการเจ็บปวดอยู่ในนั้น บางทีแล้วอะจะมีคนหนึ่งคิดว่าตัวเองไม่ค่อยสมหวังในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ ไพ่ทาโร่อยากบอกว่าอยากให้คุณเชื่อว่าคุณน่ะสามารถที่จะเจอความรักที่ดีได้ บางครั้งการเปิดใจ การทำตามเสียงของหัวใจ จะช่วยให้คุณหลุดจากอะไรที่มันเจ็บปวด หรือแม้กระทั่งความคิดที่มีเกี่ยวกับในเรื่องของความรักอะนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ เดี๋ยวรอบก่อนใช้ไพ่ชุดนี้ไปแล้ว เดี๋ยวใช้ชุดนี้ อย่างที่บอกนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมมากๆ ไม่ได้ระบุเฉพาะเจาะจงนะคะว่าเป็นของใคร ไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัว ฉะนั้นแล้ว ดูไปเป็นแนวทาง ดูไปเป็นไกด์ไลน์นะคะ ใช้วิจารณญาณเยอะๆ มาเรามาเริ่มกันเลยนะคะ 9 ดาบ 1 ดาบ จำพลังงานที่เปิดใน Oracle ได้ไหม ที่เป็นไพ่แห่งความคิดมากอะตัวเขาเองอะคิดมากกับปัญหาที่เกิดขึ้น หรือปัญหาที่ตัวเขาเผชิญอยู่ คนคนนี้น่าจะมีความเครียดสะสมอยู่นะคะ ในตัวของเขา บางทีเป็นความเครียดสะสมแบบไม่รู้ตัวแบบนี้ด้วยก็ได้ มีการนอนไม่หลับหรือสะดุ้งตื่นบ่อยๆในช่วงตอนกลางคืนนะคะ ถามว่าเขาก็ถ้าคุณกับเขามีปัญหากันไม่เข้าใจกันหรือนิ่งเงียบกันน่ะ ตัวเขาเองก็อยากแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะ ถามว่าตัวเขา คือเครียดเลยอะความสัมพันธ์เนี้ย จริงๆแล้วอะ ตัวเขาเองอะ น่าจะ ยังบางคนนะคะ อันนี้แค่บางคู่ อยากแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้น แต่บางทีปัญหามันเหมือนกับ แก้ตรงนี้ ตรงนี้ก็พังอะไรอย่างเงี้ยด้วยเหมือนกัน ในส่วนของคุณน่ะ 1ดาบ คุณพยายามที่จะตัดความสัมพันธ์นี้อยู่เหมือนกันนะ หรือแม้กระทั่ง พยายามตัดอะไรที่ ทำให้คุณคิดมาก ทำให้คุณเศร้านะคะ พลังงานในช่วงนี้คุณจะตัดเก่งมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องใดๆก็แล้วแต่ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องความรักเสมอไป อะไรที่ทำให้คุณเศร้า อะไรที่ทำให้คุณทุกข์ใจ คุณเหมือนแบบจะตัดออกได้ไวกว่าเดิมอะนะคะ ไม่คล้ายๆกับ คุณมีดาบอยู่ในมือ ดาบที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาประจำตัวประทานพรให้กับคุณ 9ไม้เท้า 9ไม้เท้าในฝั่งเขา 3ถ้วย จริงๆแล้วคนคนนี้เหมือนแบบว่า มีการแอบหึง มีการแอบหวง หรือแม้กระทั่ง เขาเองมีการคิดมากนะ ตัวคุณน่าจะเป็นคนที่ใครอยู่ใกล้ก็ได้รับพลังงานบวก หรือคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ คือจิตใจดีอะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น หรือเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณน่ะน่าจะเคยทำดีกับเขามากๆเลย สิ่งที่เขากลัวคือการที่คุณ มีความสุขกับคนอื่นโดยที่ไม่มีเขา แล้วก็ อาจจะเจอคนใหม่ เริ่มความสัมพันธ์ใหม่ ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วว่าหนึ่งดาบในตอนนี้คุณเองก็เหมือนกับพยายามกลับมาอยู่กับเพื่อน กลับมาอยู่กับสังคมของคุณ หรือแม้กระทั่งอะไรก็แล้วแต่ที่คุณชอบบทเรียนในประสบการณ์ในอดีตอะ มันเหมือนกับหล่อหลอมให้คุณเข้มแข็งขึ้นด้วยอะนะคะ สองไม้เท้าการอยากติดต่อกลับมา สองไม้เท้าคือการติดต่อ แต่ทีนี้การติดต่อนี้ตัวเขาเหมือนยังมีการชั่งใจหรือชั่งน้ำหนักในบางเรื่องอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเรื่องอะไร 9เหรียญในฝั่งของคุณ 5เหรียญ เพราะเขาไม่มั่นใจแล้ว คือก่อนหน้าคุณอาจจะเคยยื้อ เคยตื้อ เคยง้อ เคยขอคืนดี เคยทำทุกอย่างให้กับเขา คอยส่งข้อความ คอยส่อง คอยดู คอยแอบถาม แต่ตอนนี้คุณไม่ คุณ9เหรียญคือคุณกลับมาอยู่กับตัวเองค่ะ กลับมาอยู่กับการงานของคุณ กลับมาอยู่กับ สิ่งที่คุณชื่นชอบ The Empress คุณกลับมาฟื้น The Empress เนี่ย ถ้าเกิดเป็นไพ่ Rider Waite เขาจะเป็นผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ใช่ไหมคะ ทีนี้เหมือนกับตัวคุณน่ะกลับมาฟื้นฟูเยียวยา healing บาดแผลตัวเอง กลับมาแบบทำให้ตัวเองมีความสุขขึ้น ทำให้ตัวเองดูดีขึ้น สวยขึ้น หล่อขึ้น ทีนี้อ่ะตัวเขาอ่ะเริ่มมีความไม่มั่นใจแล้ว จากที่คุณเคยวิ่งตามเขา ในตอนนี้คุณอยู่เฉยๆ นึกออกใช่ไหมคะ แน่นอนว่าคุณลองนึกถึงตัวเอง ตอนที่เขาเข้าหาคุณ คุณก็จะรู้สึกว่า มันก็ไม่ได้มีอะไรขาดหายไปใช่ไหม แต่ในตอนนี้คนนั้นไม่อยู่แล้ว อ่ะ อันเนี้ยพูดเพื่อให้คุณเข้าใจความรู้สึกเขาว่าคนที่คอยวิ่งตามเนี่ย เขาไม่ได้วิ่งตามแล้ว แล้วมันทำให้ตัวเขาเนี่ยมีความเหงา มีความโดดเดี่ยว มีความรู้สึกขาดบางสิ่งบางอย่างไป5ดาบ 5ดาบ อีกทั้งนะคะ ในตอนนี้สถานการณ์รอบตัวเขาอะไม่แน่ใจว่ากะมีปัญหากับครอบครัวหรือที่ทำงานหรือคนที่เขาแบบใกล้ชิดด้วยอยู่ไหม เพราะว่าเหมือนมีเรื่องปากเสียงหรือมีเหตุการณ์แบบ ถ้าทำงานก็อาจจะมีศัตรูคู่แข่งเยอะประมาณนี้ด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็เขาว่าไม่สามารถที่จะไว้ใจใครได้เลย อีกในหนึ่งคุณรู้ไหมว่าถ้าคุณกลับมาเป็น The Empress ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะ พลังงานของคุณจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนถูกยกระดับและเป็นพลังงานแห่งการได้รับสิ่งต่างๆที่คุณเคยทำ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณเคยทำให้กับเขา เดี๋ยวคุณจะเริ่มได้ แต่อาจจะเป็นจากบุคคลอื่นๆคอยหยิบยื่นโอกาสให้คุณ ถามว่าตัวคุณถึงกับมีความสบายใจไหม 9ถ้วยก็ยังมีความไม่ค่อยสบายใจในความสัมพันธ์นี้อยู่ แต่ตัวคุณเองคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากทำอะไรแล้ว เพราะคุณทำมาหมดแล้วนะคะ เด็กถือเหรียญการเฝ้ารอโอกาส เขาเองอาจจะเคยคิดว่าตอนที่เขามีปัญหา หรือมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิต คุณเคยอยู่ คอยรับฟังถึงแม้บางครั้งจะช่วยอะไรไม่ได้ แต่ นึกออกใช่ไหม อย่างน้อยเวลามีเรื่องทุกข์ใจอะไรอย่างเงี้ย เขาสามารถที่จะแบ่งปันเรื่องราวให้กับคุณได้ แต่ในตอนนี้ไม่มี ถามว่าเขารู้ด้วยซ้ำว่า <coughs> ถ้าจะเข้าหาคุณอีกครั้งอ่ะ เขาต้องเหมือนกับ จะใช้คำว่ารอบคอบด้วยก็ได้ เพราะคุณไม่เหมือนก่อนหน้า พอนึกออกไหมคะ คำว่าไม่เหมือนก่อนหน้าคือเขาไม่มั่นใจแล้วว่า คุณจะตอบรับตอบกลับเขาแบบไหน เพราะคุณนิ่งจริงๆ คุณนิ่งแบบที่ ไม่ได้นิ่งแบบเพื่อลองใจอะค่ะ สองถ้วย คุณรู้ไหมว่าเขารอโอกาสที่จะ ทักทายหรือว่าพูดคุยกับคุณ มันมีบางเรื่อง มันมีบางอย่างที่ มันต้องเป็นคุณเท่านั้นน่ะที่ เขารู้สึกว่าพูดคุยกันแล้วคุยกันถูกคอ คือมันจะมีบางเรื่องจริงๆที่เขารู้สึกว่าคุยกับคนอื่นน่ะแล้วมันไม่ได้อรรถรสแบบคุยกับคุณประมาณนี้ด้วยก็ได้ค่ะ ในขณะที่ตัวคุณพยายามปิดกั้นความรู้สึกเหมือนกันนะ บางทีแล้วอะตัวคุณเองอะเหมือนกับ ถามว่าตัดแต่ก็มีความลังเล เพราะอีกในหนึ่งคุณอาจจะมีความกลัวว่า เขาจะเป็นแบบเดิมอีกไหม จะทำให้คุณเจ็บอีกไหม แต่ถามว่าในใจก็ยังมีความรักยังมีความปรารถนาดีอยู่ เอาจริงๆแล้วอ่ะคนสองคนอ่ะบางทีหัวใจยังตรงกันอยู่นะ คุณเห็นไหมเจ็ดดาบคุณลังเล แต่ถามว่าตัวเขาอะเหมือนคนที่ทะเลาะกับตัวเองอยู่นะ ในตอนนี้นะคะ เหมือนมีความคิดสองด้านอะเพราะว่าอะไร ตัวเขาเองเป็นคนที่ไม่ค่อยทำตามความรู้สึกของตัวเองสักเท่าไหร่ บางทีแล้วอะคุณ move on คุณไปมีคนใหม่แล้ว เขาก็ยังไม่ทำตามความรู้สึกของตัวเองจริงๆสักที ถามว่าในตอนที่ทะเลาะกันมีปัญหาครั้งนั้น ที่ทำให้ยุติความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่ เขาไม่ได้อยากจะจบลงจริงๆนะ แต่เหมือนอยากแบบเอาตัวเองออกมาจากสถานการณ์ที่ ดู ขัดแย้งกันในตอนนั้น ถามว่าคุณพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้อย่างสุดตัวเหมือนกันนะ อีกในหนึ่งนะคะ ตัวคุณจะไม่ค่อย เล่น ไม่ค่อยโพสต์หรือไม่ค่อยทำอะไรลงโซเชียลสักเท่าไหร่ เลยทำให้เขาอะเหมือนกับคนที่แบบกล้าๆกลัวๆนะในการทักหาคุณ เพราะว่าไม่รู้ว่าคุณอารมณ์ไหนหรือบางทีแล้วอะคุณจะไม่เปิดเผยอะไรให้เขารับรู้สักเท่าไหร่ ไม่ค่อยเปิดเผยให้เขารับรู้การเคลื่อนไหวของคุณสักเท่าไหร่ ถามว่าคุณคนนี้ เดี๋ยวนะคะสิ ในช่วงจังหวะนะ ในช่วงจังหวะที่คุณแบบ มีความสุขได้ด้วยตัวเองอะ คนคนนี้น่าจะมีการ เขาในตอนนี้นะ สมมุติว่าเขาได้ทำงานหรือทำธุรกิจอะไรบางอย่างอะ เขาจะมีการแบบคิดว่าจะหยิบยกหัวข้อนั้นอะมาพูดคุยกับคุณ ถามว่าตัวเขาอยากมีความรักที่ดีไหม อยาก แต่เขามีนิสัยบางอย่าง ยังมีความทะเยอทะยาน ยังมีความอยากได้อยากมี หรือความโลภที่ ที่เขายึดเอาไว้อยู่อะ อยากมีความรักที่ดีอยากไปต่อกับคุณแต่ยังไม่พร้อมปรับยังไม่พร้อมเปลี่ยนอะไร บางทีอะค่ะ ถามว่าตัวเขาเองอะก็ต้องเนี่ย The Love ยึดตัดคุณได้ไหมตัดไม่ได้ทั้งที่เคยคิดว่าตัดได้ ยังมีความผูกพันคุณกับคุณอยู่เลยถามว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้บทเรียนกับเขาเหมือนกัน ทีนี้ในตัวของคุณนะคะจะบอกว่า คุณสามารถ ที่จะเข้มแข็งได้นะถ้าเกิดวันนี้คุณยังอ่อนแอคุณยังเศร้าคุณยังดาวคุณยังดิ่ง ทุกอย่างมันใช้เวลานะคะถามว่า The Love the Strength ขึ้นมา The Love Strength เนี่ยหมายถึงคนรักเก่า คนคุยเก่า เป็นการย้อนกลับมาที่ตัวเขาดูแล้วจะยอมเอนอ่อนกับคุณมากยิ่งขึ้นนะ ถามว่าถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นอีกครั้งอ่ะ คนคนนี้จะพร้อมที่จะลุย แก้ปัญหานั้นไปด้วย และคุณอ่ะจะรับรู้ได้เลยเขาอ่ะจะให้คุณตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ทั้งที่ในใจของเขาเดี๋ยวมาดู The Death นะคะ ราชาถือไม้เท้า เด็กถือถ้วยทั้งที่ในใจเขาอะอยากที่จะไปต่อกับคุณอยากที่จะเริ่มใหม่กับคุณอีกครั้ง The Death ไม่ได้หมายถึงว่าการยุติความสัมพันธ์นะแต่เป็นการ เด็กถือถ้วยเรามาเริ่มทำความรู้จักกันอีกไหมซึ่งตัวคุณเองอะจะสัมผัสได้ว่าเขามีภาวะวุฒิภาวะความเป็นผู้นำในเรื่องของความรักมากยิ่งขึ้นอีกในหนึ่งถ้าเกิดตอนนี้คุณกลับมาดูแลตัวเองอะนะคะไม่ว่าจะเป็นการดูแลแบบเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งตัวการออกกำลังกายคุณรู้ไหมว่าคุณดูเด็กขึ้นมากๆในสายตาของเขา เขาอะยังจดจำคุณน่าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เคยให้กับเขาเขาอะยังเก็บติดตัวเอาไว้อยู่เสมอ ถามว่าความสัมพันธ์เนี้ยตัวคุณเองก็ได้รู้จุดที่ตัวเองผิดพลาดในเรื่องของความรัก อันนี้เราดูดวงแบบเป็นกลางไม่เข้าข้างใครนะคะ บางทีแล้วคุณอาจจะ มีบางคนก็เอาแต่ใจขี้งอน โมโหง่ายหงุดหงิดง่ายขี้น้อยใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ได้รู้คือบางทีอะ ความเขาเรียกว่าอะไรอะ หรือขี้บ่นจู้จี้จุกจิกอะไรอย่างเงี้ยบางทีแล้วอะความสัมพันธ์นี้ก็ให้บทเรียนกับคุณด้วยเหมือนกัน บางทีตัวคุณจะเปิดใจยากขึ้นด้วยเกี่ยวกับความรักครั้งนี้ถึงมีใครเข้ามาคุณก็จะรู้สึกว่า คุณยังไม่อยากเปิดใจอะ The Fool รู้ไหมว่าเขามีความคิดในเรื่องของการวางแผนกลับมาเนียนๆนะกลับมาเนียนๆแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนแบบ เจ็ดไม้เท้า เป็นไงบ้างทำงานเหนื่อยไหม อะไรอย่างเงี้ย เป็นเกี่ยวกับสิ่งที่คุณกำลังพยายามทำอยู่ในตอนนั้นที่เขาทักมาหาคุณ ซึ่งการทักมาครั้งนี้จะเป็นการทักมาที่คุณไม่ได้ตั้งตัว คือ The Tower ค่อนข้างที่จะช็อกเหมือนกัน เพราะคุณไม่คาดคิด การติดต่อกลับมาโดยที่คุณไม่ได้ทันคาดคิด ไม่ได้รอ ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณเหมือนเริ่มสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมาแล้วอะค่ะ 8 ดาบ 8 ดาบ เขาอะที่แม้กระทั่งตอนนี้ทุกข์ใจเรื่องของคุณมากนะ เหมือนพูดกับใครก็พูดไม่ได้ คนนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเคยเอาคุณไปว่ากับคนอื่นหรือเปล่า แล้วจะกลับมา มันเหมือนกับ กลืนน้ำลายตัวเองอะ อาจจะเคยบอกพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงว่าเอ้ยเลิกกับคุณแล้วนู่นนี่นั่น แต่พอนึกออกใช่ไหมคะ แต่พอจะกลับมาจริงๆอ่ะ ไม่กล้าพูดกับใคร ไม่กล้าบอกใคร อาจจะเป็นนิสัยแบบนี้นะคะ ซึ่งแล้วในตอนที่คุณมีความสุขมากๆกับชีวิตของตัวเองนะ บางทีบางคนเริ่มความสัมพันธ์ใหม่แล้ว เขาอยู่ในช่วงที่แบบว่า ทุกข์ใจอ่ะ เหมือนบางทีคนคนนี้อยากกลับมาขอคืนดี แต่ เหมือนอยู่ในสถานการณ์แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอะ แปะไม่เท้า แต่สุดท้ายแล้วการตัดสินใจในเรื่องของการส่งข้อความมา ซึ่งในตัวคุณน่ะไม่แน่ใจว่าจะมีคนใหม่เข้ามาหรือเปล่านะคะ หรือแม้กระทั่ง ตัวคุณซักเซสหรือประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างในชีวิตที่มีความมั่นคงมาก มั่นคงกว่าตอนนี้ อาจจะเป็นการทำโปรเจกต์ใหญ่ การได้เลื่อนขั้น ได้เลื่อนตำแหน่งธุรกิจ การงานมั่นคงกว่าเดิม แล้วก็อีกในหนึ่งอะค่ะ เด่นไปในเรื่องของ ตัวคุณเองจะสัมผัสได้ในตัวตนของคุณ คือคุณจะไม่อยู่กับอะไรที่ทำให้คุณเสียเวลาชีวิต 7เหรียญ 7เหรียญ ราชาถือเหรียญ คุณเคยรักคนคนนี้มาก แต่คุณก็เปิดใจให้เขากลับเข้ามาในชีวิตของคุณยากมากอยู่เหมือนกัน 7เหรียญเขาว่าจะส่งข้อความแล้วเหมือนกับคอยดูท่าทีหรือคอยดู react ของคุณนะ The High Priestess คุณรู้ไหมว่าเขาอะคุยกับคุณ อยู่ในหัวนะ ในตอนนี้นะ ประมาณว่าเคยไหม คุณเคยแบบคิดจินตนาการคุยกับอีกฝ่าย นั่นแหละเขาอะเป็นอยู่ สามไม้เท้า คุณจะได้รับสัญญาณนั้น บางทีคุณใช้ชีวิตของคุณนะ ทำงานหน้าที่การงานการเงินของคุณไป รับผิดชอบชีวิตตัวเอง อยู่ดีๆแล้วอะคุณนึกถึงเขาโดยที่ในตอนนั้นคุณทำอย่างอื่นที่ไม่ควรที่จะนึกถึงซะด้วยซ้ำ ประชุมอยู่หรืออะไรอยู่ก็แล้วแต่ หนึ่งถ้วยการขอโอกาส คุณรู้ไหมว่าคุณจะได้รับการขอโอกาสจากเขา แต่อาจจะไม่ใช่คำพูดตรงๆ อาจจะเป็นคำพูดอ้อมๆอะไรอย่างนี้ด้วย ในการเริ่มกันใหม่ ในการเริ่มกลับมาพูดคุยกันใหม่ ซึ่งตัวคุณเองอ่ะจะมีการเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของการมีเขาอยู่ในชีวิต กับข้อดีข้อเสียนิสัยของเขาว่าเฮ้ย คุณพร้อมที่จะรับได้อีกไหม เพราะว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะ น่าจะมีการได้พูดคุยกันนะเพราะสามไม้เท้า Judgment ขึ้นมาอีกความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้ว ได้กลับมาเนี่ย The Magician การสื่อสารการพูดคุยหนึ่งถ้วย ได้มีการกลับมาพูดคุยกันแน่ๆความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะคุณรู้ไหมว่า ถึง ไม่ได้คุยกันนานเท่าไหร่แล้วก็ตาม เขายังจดจำรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรได้ หรือแม้กระทั่งเขาเองเขาก็รู้จุดอ่อนคุณ ว่าพูดหรือทำอะไรคุณถึงใจอ่อน อีกในหนึ่งอะค่ะ การสื่อสารจากเขาเดี๋ยวขอดูหน่อย 2สิ่งที่เขาอยากพูดอยากบอกกับคุณนะ 4ใช้ไพ่ The Hermit นะคะ เห็นแก่ตัวมากขึ้น เห็นแก่ตัวมากขึ้นคืออะไร โปรดให้เวลาฉันหน่อย ฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้ เขาต้องการพื้นที่ ใช่ ในตอนนี้ตัวเขาน่าจะมีความสับสนน่ะ แล้วเขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ มันเห็นแก่ตัวในการหลบหน้าในการหนีหน้าคุณน่ะนะคะ 4ใบ เขายอมรับว่าเขาอ่ะเป็นคนทิ้งคุณก่อน เขารักคุณแบบไม่มีเงื่อนไข หวังว่าสักวันหนึ่งคุณจะให้อภัยฉัน เดี๋ยวนะ ฉันหวังว่าฉันจะเอาคำพูดของเขา กลับคืนได้ เขาอาจจะเคย ว่าอะไรคุณให้แบบเจ็บช้ำแล้วคำว่านั้นน่ะ มันทำให้เขาอะไม่กล้าที่จะ กลับมาสู้หน้าคุณ มาดูรัก ราศีลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขานะคะ สิงห์ พิจิก กุม เมษสิงห์ธนู มีน กัน โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าขอให้ได้รัก แล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุข สุขสมหวังในความรักทุกๆคนเลยนะคะ